ในการปลูกปนๆในสวน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่าน เห็นต้นทุเรียนอยู่ใช่ไหมคะทุกคน จะบอกว่าต้นทุเรียนต้นนี้เราปลูกมา2 ปีนะทุกคน ปีนี้เป็นปีที่2ไอ้นี้เห็นไหมคะทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหม นั่นแหละรากของเขา เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่ นั่นแหละรากของเขา มี2รากนะเธอ มันมี2รากที่เราได้ทำตามฝัน เราอยากปลูกทุเรียนแบบฝัน อยากมีทุเรียน วันก่อนเรามาถอนหญ้าตรงนี้เราก็ปลูกตะไคร้ลงไป ตะไคร้เราก็ติดแล้วเนี่ย ตะไคร้เราก็ติด ทุเรียนเราก็ติด เชื่อว่าถอนมันไม่ได้นะเนี่ย ถอนไม่ได้นะคะทุกคน ถอนไม่ได้เพราะมันมีรากตัวนี้ นี่ รากตัวนี้ เราผูกติดกัน มันเลยเป็น2ราก ทีนี้เราก็จะเอาทุเรียนพันธุ์ดีมาผูกอีกตรงนี้ เพื่อให้มันเปลี่ยนยอด เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวรอดูค่ะ ก็ประมาณนี้ในสวนเราทำเกษตรอย่างนี้ สร้างความสุขให้ตัวเอง นี่รอยทาบมันสมานดีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่อยู่ตรงนู้น ที่เราปลูก เดี๋ยวนะ จะพาไปดูนะคะ ทุกคนค่ะ เดินไปด้วยกันนี่แหละ เดินไปด้วยกัน นี่ไง ยอดของเขาเนาะ แล้วก็เราก็ผูกนี่ ที่รอยผูกเมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมนี่ มันสมาน ปลายยอดตัวนี้มันสมาน มันแทบจะหาไม่เจอเลย เนี่ยรากตัวนี้ เดี๋ยวเราก็เอาทุเรียนพันธุ์ดีใช่ไหมมาตั้งนี้ เราก็กรีดตรงนี้ผูกตรงนี้เลยค่ะ ให้มันติดกันเป็นเนื้อเยื่อเดียวกัน เราก็จะได้เปลี่ยนยอดทุเรียน โดยที่ว่าทุเรียนจะทนทานนะคะทุกคน มันทนนะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนเดินเลาะในสวน30 ไร่ปลูกอย่างเดียว ไม่ใช่อย่างเดียวค่ะ ปลูกปนๆไป อันนั้นน่ะปลูกใกล้ๆต้นมะพร้าว เอาต้นมะพร้าวลงแล้วก็จะทาบยอดมัน แต่ไอ้ต้นนี้ปลูกในต้นกล้วยเนี่ย ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน ทุเรียนเราอ่ะ นี่ เดินมาดูสิ ดูนะ ปลูกมิดเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาทาบ ถ้าแบบนี้ทุเรียนแน่นอนเลย มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอะไรมาชอนชัยให้รากมันเสียหายพังเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็มันถามว่ามันเคยติดไหมอ่ะเมื่อกี้มันติดแล้วใช่ไหมต้นนั้น อีกต้นหนึ่งข้างบนเนาะมันติดแล้วเราค่อยทำคลิป วันนี้ไม่ทำก่อน เอาประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน ก็ในสวนเนี่ย เราอย่าปลูกอย่างเดียว มาดูสิ ปลูกอะไรบ้าง กล้วยก็มี นะ ที่สำคัญดอกอัญชันน่ะ เก็บไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะเธอ นะ นี่วันก่อนเราปลูกตะไคร้ นี่ตะไคร้ตัดยอดที่มาปลูก มันได้ผลแล้วนะ อีกหน่อยก็ได้กินต้มอะไรรู้ไหม ต้มปลาใส่ตะไคร้ไม่ใส่ไม่ได้มันไม่หอม ต้องใส่ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ